อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่แก้วสารพัดนึก
ฮะ
แก้วจักรพรรดิ
ครับ อืม
ลอง ลองสัพเพ คือลองแผ่เมตตา แล้วก็อธิษฐานอสังวิสุโรปุสะปุพะเนี่ยมันจะมีลูกแก้วอยู่ข้างบนเจดีย์หรือมีลูกแก้วอยู่ตรงหัวเรา
บนหัวเรา
อยู่บนวิมาน
ฮะ
สมัยก่อนเขา ตอนที่ฝึกกับหลวงปู่เนี่ย
หลวงปู่พาทำแหละ
ใช่
อืม
ท่านบอกเองอยากมี option ใหม่เองก็ต้อง
ครับ
หาวิธีการ
เราสัพเพกี่จบนะ
จบเดียวก็ได้
แล้วก็ต่อด้วยอสังวิสโล
อสังวิสโรปุสะภูพะมันจะมีลูกแก้วอยู่ข้างบน
ปุปะ ปุสะ วันนี้ขอหนึ่งรอบไหมฮะ
<laughs> อย่าโต
อ่าแต่ก็ฝึกพวกเราไปด้วยฮะ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวติด
โอ้
เดี๋ยวติดมา
โอ้โห
ติดมาหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ อ่ะต่อหลวงตาเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราทำแบบเมื่อกี้แล้วมีลูกแก้วอยู่บนหัวแล้วมันมันจะไงต่อฮะที่หลวงปู่บอกอะครับ
โอ้ไปไหนนี่เรามี option เข้าใจไหม
อืม
คน
เขาจะเห็นแล้ว
ที่เขารู้เขาก็รู้แต่วิญญาณรู้แน่นอน
โลกทิพย์เขาเห็นแน่นอน
แน่นอนเลยฮะ
ลูกแก้วตัวนี้คือลูกแก้วอะไรฮะ
สารพัดนึกทุก
อ๋อ โอ้โหเรามีลูกแก้วสารพัดนึกอยู่บนหัว
ใช่
แสดงว่าเรานึกคิดอะไรมันก็ต้องได้อย่างนั้นนะฮะ
ทุกคิดอะไรเนี่ย ถ้ามัน
ไม่เกินกำลัง
มันได้นะทุก
ไม่เกินกรรม
อาจจะช้าได้เร็วแค่นั้นเอง
ฮะ อืม